อีกประเด็นหนึ่งที่จดหมายที่ทำมาถึงผมเนี่ยนะความชัดเจนในเรื่องเอ่อที่จะ ขอความกระจ่างอะไรต่างๆตามรายละเอียดที่จดหมายที่ส่งมานั้นเนี่ยก็ ปรากฏว่าผมไปตรวจสอบจดหมายดูแล้วเนี่ยก็มีประธานที่เซ็นมาเนี่ยอยู่ไม่ถึงครึ่งนะครับเพราะนั้นเนี่ยแล้วก็มีหลายๆท่านก็ออกมาปฏิเสธว่าก็ไม่ได้รับรู้ในเรื่องข้อรายละเอียดในจดหมายที่เซ็นไปนะครับ ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับผมโดยตรงคือสโมสร บี ซี เทโรศาสนะเนี่ยนะซึ่งผมมีส่วนร่วมด้วยโดยตรงเนี่ยนะก็ผมได้ถามกับประธานสโมสรซึ่งกำลังทำหน้าที่อยู่คือคุณแบรนด์มาค่าเนี่ยก็บอกว่า เข้าไปเนี่ยก็อยากจะเพียงจะรู้ข้อมูลอะไรต่างไม่ต้องการที่จะมา สอบสวนอะไรสมาคมอะไรทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็ ผมก็เรียนให้ทราบว่าในนามของสโมสร บี ซี เทโรศาสนาเนี่ยก็ไม่ได้มีติดใจอะไรทั้งสิ้นนะครับ